ก็บแลนด์มาร์คดังในปารีส1วันจะทันไหมและไปไหนดี ต้องบอกก่อนว่าปารีสอะเป็นเมืองที่โรแมนติกและมีเสน่ห์มาก แค่เดินเล่นตามถนนตึกซอกซอยต่างๆ ก็เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในหนัง ทุกอย่างคือจะดูเป็นงานศิลป์ไปหมด แล้ววันนี้จะไปเก็บ 3 แลนด์มาร์คที่มีทั้งศิลปะประวัติศาสตร์และคลาสสิกผสมกันในปารีสเลย
ที่มี
ที่แรกเลยพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เนี่ยไม่ได้มีแค่โมนาลิซาตัวจริงนะเต็มไปด้วยงานศิลปะจากทั่วยุโรปเข้ามาคือตื่นเต้นมาก
ที่ แต่ เดิน
มีอะไรที่ไม่เคยเห็นเยอะไปหมดรู้สึกอยู่ที่นี่ทั้งวันยังได้ใครที่อินกับประวัติศาสตร์หรือศิลปะต้องชอบที่นี่มากๆแน่ๆต่อไปคือหอไอเฟลแลนด์มาร์คหลักของปารีสถ้ามาปารีสไม่มาหอไอเฟลคือจะงงเลยทันที
ว่า ใคร จุด ที่
เป็นที่ที่แบบถ่ายรูปมุมไหนก็สวยยิ่งช่วงกลางคืนจะมีไฟกระพริบยิ่งสวยไฟสุดท้ายก่อนปิดหอไอเฟลคือที่ใครมีแฟนแล้วมากับแฟนนะจะโรแมนติกมากสุดท้ายของวันนี้คือถนนชองเป็นถนนที่คนปารีสเองก็ชอบมาเดินเล่นมีทั้งร้านหรูๆคาเฟ่น่ารักน่ารักและปลายถนนคือวิวประตูชัยช้อปปิ้งก็มาถนนนี้ได้เลยมีช็อปแบรนด์เนมเยอะจะมากินหรือแค่ชอบเดินเล่นดูเมืองเพลินๆนะก็มาที่นี่ได้
แล้ว สุด ที่สุด เป็นถนน ใครอยาก มาก
fulfill ความเป็นปารีสสุดสรุปคือ
สุด
1 วันในปารีสอะเราสามารถเก็บครบหมดทั้ง 3 ที่นี้ได้เลย
ทุกคน
ว่าเป็นไงบ้างไหมใช้เวลา
คุ้ม
1 วันในปารีส